วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม
วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน
แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น
อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้
ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้
ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป
และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป
ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน
และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม
แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้
อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งตอบเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้
ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้
ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป
แต่ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ในทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป แต่ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
เรื่องแห่งความผูกพันของเรา จากรอยยิ้มเล็กๆที่เราให้กัน คอยดูแลหัวใจและนับตั้งแต่นั้น ผ่านไปทุกวัน ผ่านเดือนและปี เรายังเจอกัน เจอกันที่เดิม ได้เติมทุกอย่างจากใจที่ดี ได้มีพลังแข็งแรงเข้มแข็งได้กว่านี้ เพิ่มพูนด้วยวันเวลา ที่แห่งนี้ ที่ทำให้สองเราเจอกัน ได้ผูกพันพึ่งพาที่แห่งนี้ ที่เติมแต่งภาพความประทับใจ ทุกเวลา ที่แห่งนี้สำหรับพรุ่งนี้จะดูดียิ่งกว่า ที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ในใจ ตลอดไป แต่ละหยดที่เติมด้วยใจ ผ่านเดือนปีเวียนไปเป็นแรงใจให้กัน เติมความสวยงามด้วยรักและผูกพัน ยิ่งนานเท่านาน ยิ่งมีมากมาย ในความทรงจำยังมีภาพเดิมให้เราได้แต่งได้เติมสีสันใหม่ กลับมามองภาพเดิมยิ่งเพิ่มความสดใส ให้กับฝันของเรา ที่แห่งนี้ ที่ทำให้สองเราเจอกัน ได้ผูกพันพึ่งพาที่แห่งนี้ ที่เติมแต่งภาพความประทับใจ ทุกเวลา ที่แห่งนี้สำหรับพรุ่งนี้จะดูดียิ่งกว่าที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ในใจ ตลอดไป ที่แห่งนี้เราได้เติมความผูกพัน ตลอดไป
สวัสดีค่ะนายุ ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะคะ เบนก็ขอให้นายุดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากๆนะคะ ที่สำคัญอย่าคิดมาก ห่วงนายุก็ตรงนี้แหละ ชอบคิดมากประจำ แล้วก็ ขอบคุณสิ่งดีๆ และคำปรึกษาที่ดีที่นายุคอยมีให้เบนมาโดยตลอด ก็เปรียบเสมือนแม่คนที่สองเลยก็ว่าได้ ทุกคนเขาก็คิดว่านายุเป็นแม่คนที่สองของเบน ก็ ขอ คุณ พระศรีรัตนตรัยพระแม่ธรณี จงคุ้มครองให้นายุมีแต่ความสุข นะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาโดยเฉพาะ เรื่องเงิน ขอให้ประทานเงินมาให้เยอะๆนะคะ รักนะคะนายุ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีพี่ยุ
เหมือนกันเลย
แซมยุรนันท์ภมรมนตรีอยากจะชวนลงมาเหมือนกันแหละแต่ว่ากลัวไม่เซอร์ไพรส์ก็เป็นว่าชวนกินตรงนี้แล้วกัน อยู่กันมาตั้งนานนม
กาเล
จน อม แล้วแต่จะคิดเอาเอง
แล้วแต่จะคิดเอง
ฮะ
นี่เขาจะถ่ายคนนี้ไปหัวเราะอะไรกับเขานะเริงร่าขนาดนั้น
มีแบบนี้อีกแล้ว เนี่ยพี่ยุดูนะชอบเป็นแบบว่าแซมยุรนันท์ภมรมนตรีอยู่เรื่อยเลยพี่ยุ อยากให้ชิมนะแต่ว่าเก็บไว้ก่อนวันนี้ไม่ให้ชิม ก็
ก็ขอให้
วาระนี้ก็คือว่าเดี๋ยวพี่ยุก็ต้องเกษียณแล้วใช่ไหม อย่าคิดว่าเป็นเกษียณแล้วกัน คิดว่าเป็นรุ่นพี่ ที่ว่าทำงานเยอะกว่าน่ะ
เงินเดือนสูงกว่าด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวยังไงออกไปเดี๋ยวหนูก็โทรหาอยู่ดี ให้รับโทรศัพท์หนูด้วยนะ นิดนึงนิดนึงขอบอก3ตัวตรง โอเค ต้องพูดอะไรเปล่า
เห็นไหม พูดเด้อยู่กันมาตั้งนาน
กูดูดิ
โธ
เพื่อนไม่ work เลยอ่ะเพื่อนทำท่าดีๆหน่อย
่ ทำได้ก็ดีแล้วเนี่ย
เนี่ยเพื่อนอยากเป็นผู้หญิงอ่ะพี่ยุ โอเค
ขอให้ยุมีความสุขมาก
ท้ายนี้ไม่มีอะไรขอให้มีความสุข
ๆในวัยเกษียณปลายขอให้
เกษียณอายุให้มีความสุขนะคะร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีมีเงินใช้เยอะๆอย่าลืมน้องนุ่ง
ร่างกายแข็งแรง เยอะๆเวลาน้องนุ่งโทรไปจำเบอร์ได้โด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งตอบเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป แต่ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน